เพลียแทนเบลล่า ดราม่ามาอีกละ หัวจะปวด เบลล่าเจอแซะอีกตั้งแต่มีแฟนใหม่แล้วดูจุดๆหาเรื่องปวดหัวมาให้นางเอกสาวเบลล่าราณีอีกแล้วค่ะ สำหรับชาวเน็ตผู้มีจิตสาธารณะชอบใส่ใจเรื่องของคนอื่น ที่ล่าสุดค่ะได้มีการไปตั้งกระทู้จับผิดนางเอกซุปตา ในทำนองที่ว่า ดูเหมือนตั้งแต่เบลล่ามีความรักครั้งใหม่กับไฮโซหนุ่มนักธุรกิจนามสกุลดังระดับประเทศ จะไม่ค่อยมีภาพลักษณ์ติดดินเหมือนสมัยที่เคยคบหากับแฟนเก่า งานนี้ค่ะส่งผลให้ชาวเน็ตหลายรายต้องเข้ามาเปิดวอร์แทนเบลล่ากันใหญ่ อาทิเช่น กับแฟนเก่าไลฟ์สไตล์ต่างกัน เป้าหมายในชีวิตต่างกันก็ต้องแยกย้าย เป็นเรื่องปกติ ตอนนี้เบลล่าได้เจอคนที่ใช่ ไลฟ์สไตล์ตรงกันแล้ว ส่วนแฟนเก่าก็มีชีวิตที่เรียบง่ายของเขาไปแล้ว ทำไมเขาต้องใช้ชีวิตติดดินล่ะ ในเมื่อเขาก็ต้องทำงาน หาเงินมาเหนื่อยเหมือนกัน จะใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของเขาไม่ได้หรอ ต้องให้เขาติดดินยังไงหรอ ซึ่งงานนี้ค่ะเรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลเลยล่ะค่ะสำหรับเรื่องนี้